ก้อย นัตตี้และดรีมโพสต์คลิปขอโทษมิวและครอบครัวทำให้เสียหาย หลังนางเอกมิว นิษฐาจะออกมาเคลียร์ถึงปมถูกจับโป๊ะพูดว่าคบไฮโซเซนธราพุทธสามีมาเป็นเวลา 6 ปีแล้ว จนทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่ามีการคบซ้อนกันหรือไม่ ซึ่งสาวมิวเผยถึงเรื่องนี้ไปแล้ว ล่าสุดก้อยอรัชพรนำทีม ก้อย-นัตตี้-ดรีม พิธีกรรายการอย่างไหนเล่า ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปขอโทษมิว นิษฐาด้วยตัวเอง พร้อมแคปชั่นว่า พวกเราขอโทษพี่มิวครอบครัว และแฟนคลับของพี่มิวมากๆนะคะ ที่ทำให้พี่ได้รับความเสียหายจากความไม่รอบคอบของพวกเรา ทางเราขอน้อมรับความผิดไว้ทั้งหมด นี่ถือเป็นบทเรียนสำคัญ หลังจากนี้เราจะตรวจสอบคลิปและข้อมูลให้รอบคอบกว่านี้ ต้องขอโทษจริงๆค่ะ รายละเอียดคลิปที่ผิดพลาดสามารถสไลด์ดูได้เลยค่ะโดยทั้ง 3 คนเผยผ่านคลิปว่าเป็นความผิดพลาดของทางช่องเองที่มีการตัดต่อผิดพลาด ซึ่งสถานการณ์ตรงนั้นคือนัตตี้เป็นคนถามมิวว่าห่างกับพี่เซนกี่ปี แต่ว่าพูดเสียงเบาและตะกุกตะกัก จนทำให้คนตัดต่อเข้าใจผิด ซึ่งไม่เกี่ยวกับมิวใดๆ เกิดจากความผิดพลาดของช่องล้วนๆ จนทำให้เกิดผลกระทบกับมิวและผลเสีย จึงออกมาขอโทษทั้งมิวและครอบครัว รวมถึงแฟนคลับด้วยขณะที่เพื่อนๆในวงการก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งก้อยนัตตี้และดรีม รวมถึงมิว นิษฐาที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าไม่เป็นไรเลยค่ะ เข้าใจมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด